ครับสวัสดีครับผมปัญญาปัญญาดีครับ ครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากที่ท่าน ผู้ชมและท่านผู้ฟัง จะได้ทราบเรื่องของด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราควรจะต้องรับทราบ กันทั่วๆไปนะครับ ในเรื่องนี้นะได้เชิญท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอรวิไลเทียนรุ่งโรจน์หนุนภักดีนะครับท่านเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมา
สวัสดี
รายงานท่านด้านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดถึง ด้านวิทยาศาสตร์เรื่องสาร คอลลาเจนกลูไทกลูตาไทโอนและก็อาหารประเภทโปรตีนซึ่งวันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราควรจะต้องทราบแต่ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์ว่าอาจารย์สนใจด้านนี้ เพราะว่าอาจารย์ได้ ไปศึกษามาในด้านนี้โดยที่ทราบมา ถามเบื้องต้นว่าอาจารย์ไปเรียน ตั้งแต่ มัธเตรียมเตรียมอุดมศึกษา ด้านไหนดีที่ไหนครับ
ค่ะ เอ่อสวัสดีนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เอ่อตัวดิฉันเองจบ โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะรุ่นสามสิบห้า
ครับ รุ่นสามห้าก็ปีพศประมาณ
สองห้าร้อยสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดสิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ยรุ่นพอสมควรแล้วค่ะ
โอ้ ก็ ก็ห่างกับผมเยอะนะฮะ
ห่างกันพอสมควร
สองพันห้าร้อยสิบหกผมก็ผมจบ
สิบกว่าปี
สวนกุหลาบเตรียมอุดมสองพันห้าร้อยสอง
อ่า
โอ้ก็ห่างกันเยอะนะไม่เป็นไม่เป็นไรเราเราเรา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไป
ครับ
เอ่อเข้าศึกษาที่คณะเภสัชมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ครับ
แล้วก็จบออกมาทางด้านเภสัชศาสตร์นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอ่อชิงทุนรัฐบาลไทยเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลไทยนะคะไปศึกษาทางด้านเภสัชวิทยานะคะเกี่ยวกับเรื่องของด้านยานะคะตามความต้องการของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านนี้นะคะที่
ครับ
ที่มหาวิทยาลัยมิชิแกน
โอ้หนาวมากเลย
แอนอาร์เบอร์นะคะ
หนาวมากตอนนะตอนเหนือของสหรัฐอเมริกานี่ เอ่อจำได้ตอนนั้นผมจบปริญญาโทที่มิสซิสซิปปีเขาบอกให้ไปรายงานตัวที่มิชิแกน นะครับผมได้ทุนเอดีไป ผมบอกตรงว่าเป็นผมเป็นนักเรียนที่ไม่ดีผมไม่สามารถไปรายงานตัวได้เพราะผมกลัวหนาว
ค่ะ
อาจารย์อยู่ที่นั่นโอ้โหนะ
ค่ะก็ลบ
ได้ปริญญาโทปริญญาเอกที่นั่นเลยนะ
ค่ะ
และปริญญาตรีที่ไหนครับไม่โดนนะโอ้ไม่โดนแล้วก็ได้สอบได้ทุนกพไปได้นะโอ้นับว่าเก่งมากนะเพราะว่ากพนี้
ก็ ปริญญาตรีที่มหิดลค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็น ทุนที่รัฐบาลนี่ก็ ในด้านของทางเภสัชนี่ก็ไม่ใช่
ค่ะสมัยโน้นนะคะก็ต้องการให้ไปอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะก็ไปเรียนที่มิชิแกนโรงเรียนแพทย์ประมาณสักห้าถึงหกปีก็จบปริญญาเอกนะคะก็ได้ทุนรัฐบาลไทยอะค่ะ
ง่ายๆนะครับครับครับ ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ไปทำงานทำ postdoc ที่ New York University นะคะทางด้านของการพัฒนาวัคซีนมาลาเรียนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วดิฉันก็
โอ้พูดถึงพูดถึงตรงนี้นะที่ที่อาจารย์ออกรายการกับเราตรงนี้นะที่นิวยอร์กก็เริ่มมีปัญหาไม่ใช่เรื่อง
ค่ะตอนนี้ก็มีเรื่องฟลู
เรื่องเอเอเออฟลูนะโอ้
ค่ะก็เป็นโรคเก่าๆที่ใครๆก็เป็นได้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งคนที่อายุมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็คนอายุมากมีเยอะมากในโลกนี้แล้วก็เจอสภาวะอะไรบางอย่างก็อาจจะติดเชื้อกันได้ง่ายนะคะก็ต้องระวัง
ครับก็หมายความว่าคนคนที่อายุมากก็ร่างกายอ่อนแอนะ
ค่ะค่ะ
เออ
เสร็จแล้วดิฉันก็เลยกลับมาทำงานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะดิฉันก็ทำอยู่ประมาณสักห้าถึงหกปี
ครับ
ในเรื่องของ เอ่อ Adverse Drug Reaction Center นะคะคืออาการข้างเคียงของยา ในความวิชาการนะคะ แล้วก็เลยย้ายมาทำงานสอนหนังสือนะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็สอนหนังสือนักศึกษาแพทย์
ครับ
นักศึกษาพยาบาลนักศึกษาเทคนิคการแพทย์สาธารณสุขอะไรนี้นะคะปริญญาตรีโทและเอกค่ะ
ครับ ครับ ได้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 ทราบว่าอาจารย์เป็นคณะกรรมการมากมายเลยนะครับเอ่อ
ก็ส่วนมากทางด้านช่วยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาบ้างค่ะก็ดูพวกเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
ยาใหม่ๆนะคะสมัยสมัยใหม่ๆที่เป็นพวกชีววัตถุนะคะยาต้านมะเร็ง
ครับ ครับ
ยาอะไรที่แพงๆนะคะเข็มละหลายหลายหมื่นเนี่ยที่เป็นยาช่วยชีวิตเนี่ยก็
ครับ ครับ
ก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะคะอีริโทรพอยเอตินยาล้างไตอะไรพวกนี้นะคะฮอร์โมนต่างๆก็เป็นคนที่รีวิวอ่านอ่านตำรับยาพวกนี้นะคะแล้วก็ช่วยงานทางด้านของสมาคมนักเรียนทุนบ้างนะคะแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
คณะกรรมการ Biosafety อยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ก็มีหลาย
ครับ
หลายกรรมการนะคะ
ครับงานงานวิจัยที่เด่นๆนะครับถ้าปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก อาจารย์ทำการวิจัยเด่นๆอะไรที่อยากจะบอก
เด่น
ท่านผู้ชมว่า
ๆก็
งานวิจัยที่ออกมาเนี่ยเป็นที่เรียกว่า
ก็ คือคือ
ยอมรับกันแล้ว
ค่ะที่ที่ที่เมืองไทยที่เมืองไทยก็ทำทางด้านเกี่ยวกับพัฒนายารักษามาลาเรียนะคะที่อยู่เมืองนอกก็เกี่ยวกับพวกสเตียรอยด์อะค่ะ
ครับ
anti-cancer ต่างๆค่ะ
และทำได้ทำวิจัยเรื่องมาลาเรียนะ
ก็เป็นลักษณะนั้น ก็เป็น
เออผมไปผมไปอินเดียมานะ อาจารย์ครับอย่างนี้ผมไปเจอต้นควินิน
ค่ะ
ที่อินเดียแล้วก็สอบถามคนที่อินเดียเขาบอกนี่แก้มาลาเรีย
ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ปลูกเต็มเต็มเต็มประเทศอินเดียเลย
ค่ะ ก็ควินีนก็เป็นเป็นเป็นต้นไม้สมุนไพรที่รักษามาลาเรียมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
ครับครับ
ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยใช้แล้วเพราะว่าอาจจะมี ปัญหาเกี่ยวเรื่องของหูนะคะอาจจะหูอื้อมีอะไรบ้าง
อ๋อหมายความว่า
ตอนนี้ก็มียามาลาเรียที่ที่ใช้ได้ดีหลายตัวนะคะก็อาร์ทิมิซินินชิงเหาสู้มาทีหลังนี้นะคะแต่ว่าปัญหามาลาเรียของเราก็คือเรามีการดื้อยากันมากนะคะก็
ครับ ครับ อืม
พัฒนาทางด้านนี้มาบ้างนะคะนิดหน่อย
ครับอย่างอย่างประเทศที่ยังกำลังพัฒนาเนี่ยนะเขาดูท่าทางเขาก็ยังใช้ควินินอยู่นะ
ไม่ไม่
หรือไม่
ค่ะก็เป็นเป็นยาอะไรที่ยังรักษาได้อยู่ค่ะ
ครับยังศึกษาได้นะเพราะว่าที่อินเดียผมไปเนี่ยต้นควินินเต็มเต็มเอ่อประเทศเลย
อ่ายังใช้ได้ตอนนี้ก็ ค่ะก็ ถูกอะค่ะ ค่ะก็ยังพอรักษาได้แต่ว่ามีอาการข้างเคียงเยอะ
ครับครับ อ๋อมีใครให้เขียงเยอะนะอ่าไม่เป็นไร
ค่ะคนก็เลยไปหันไปอย่างอื่นเมทโฟควิน
ไม่ใช่ใจ วิทยาศาสตร์นะอย่าวิทยาศาสตร์มากนะ
ค่ะค่ะก็วันนี้ก็
ครับ
เกี่ยวเรื่องของคอลลาเจน
อ่าครับก็เอาละครับเราคุยกันพอรู้กันแล้วนะว่าอาจารย์จบจากที่ไหนมาทำวิ
พอสมควร จบวิชาการค่ะ
วิจัยอะไร อาจารย์สอนที่ไหนนะครับวันนี้ ที่เราสนใจคือคอลลาเจนคอลลาเจนแล้ววันนี้ก็จะว่าให้ท่านผู้ชมได้รู้เรื่องคอลลาเจนตัวแรกนะครับแล้วต่อมาก็กลูตาไทโอน
ค่ะ
แล้วก็อาหารหรือ nutrition ประเภทโปรตีนซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากอาจารย์ครับถามก่อนเลยว่าคอลลาเจนที่เขาพูดกันมากๆตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันคืออะไรกันนะครับ
ค่ะก็ปัจจุบันนี้ก็มีโฆษณามากเหลือเกินนะคะในทั้งทางโทรทัศน์ทั้งทางวิทยุ
ครับ
มีอาหารเสริมเครื่องดื่มผสมสารที่จะเป็นอะไรที่จะช่วยให้ร่างกายไม่ให้แข็งแรงนะคะให้ผิวพรรณดีหน้าตาสดใส อยู่มากเลยแล้วก็บอกว่ามีผสมส่วนผสมของคอลลาเจนเยอะทีเดียวพี่เขาจะบอกว่าทำให้ร่างกายทำให้ผิวพรรณดี
ครับ ครับ
เต่งตึงสวยงามแล้วก็คนอายุสูงวัยก็ไม่อ่อนคล้อยอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้วันนี้ดิฉันก็เลยจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเกี่ยวกับความจริงทางวิทยาศาสตร์นิดนึง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เรารับประทานคอลลาเจนที่เป็นส่วนผสมในอาหารเสริมต่างๆหรือว่าในเครื่องดื่มผสมแม้กระทั่งครีม ครีมเสริมความงามทั้งหลายที่ช่วยทำให้ผิวหน้าเต่งตึงเนี่ยมันจริงหรือไม่นะคะแล้วก็ความจริงเป็นอย่างไรส่วนมากแล้วเนี่ย
ครับ
ทางการโฆษณาสินค้าเนี่ยก็ไม่ได้พูดความเท็จเลยนะคะคุณพูดความจริงแต่ว่าไม่หมด
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้ ผู้ ประชาชนทั่วไปอาจจะเข้าใจผิด เล็กน้อยนะคะเพราะว่าการที่ ไม่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเป็นเพียงบางส่วนนะคะก็ทำให้เรา
ครับ ที่อาจารย์ติงตรงนี้
หลงเชื่อคล้อยตามไปได้
ที่อาจารย์พูดตรงนี้ก็หมายความว่าความจริงเขาพูดความจริงแต่ว่าจริงไม่หมดก็เลยอาจจะต้องมีปัญหา
ค่ะ ค่ะคือคือจริงจริงก็คือเป็นในแง่ของหน้าที่อะไรพวกนี้นะคะแต่ว่ากินเข้าไปแล้วดีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ดังนั้น ครับ ครับ
ไม่ค่อยได้พูดมาก
เอาล่ะแต่มาถึงตรงนี้อาจารย์จะต้องมาเอ่อมาอธิบายรายละเอียดแล้วนะครับ
มามา อธิบายให้นิดนึงแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังฟังให้ท่านผู้ฟังชมตัดสิน
ครับ ครับ ครับ
ว่าเป็นยังไงนะคะก่อนอื่นขอดูสไลด์นิดนึงนะคะ
ครับ ครับ อ่าสไลด์มาแล้วนะครับสไลด์มาแล้วที่
อ่าอันนี้ดิฉันก็พยายามไปไปเลือกสไลด์ที่เป็นเอ่ออยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้ความเข้าใจง่ายๆ ซึ่งจริงๆที่เขาพูดมาเป็นความจริงทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ เอาผู้หญิงรูปผู้หญิงขึ้นมาตรงนี้มามา
ว่า อ่ารูปผู้หญิงก็เลยให้ดูง่ายๆนะคะเอามาจากไอ้
ครับ
colorpink dot net ที่เขาขายพวกคอลลาเจนทั้งหลาย
ครับ
สิ่งที่เขานำเสนอเป็นเป็นเป็นสิ่งที่จริงนะคะก็คือว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีน
เป็นโปรตีนนะครับ
ชนิดหนึ่งนะคะโปรตีนนี่ก็ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน
ครับ อ่า
นะคะกรดอะมิโนของเรานี่มีอยู่ ยี่สิบ ชนิด
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็ โปรตีนก็ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนต่อกันเป็นสายยาวๆนะคะ
ครับ
อันนี้ของคอลลาเจนนี่ก็ มีสายยาวๆอยู่สามสายนะคะแต่ละสายแต่ละสายนี่ก็กรดอะมิโนประมาณหลายพันตัว
ครับ อืม
นะคะ
หมายความว่ากรดอะมิโนที่อาจารย์บอกว่ายี่สิบชนิดเนี่ยมันทุกตัวไหม
นะ มันก็มาจาก ทุกตัวเลยค่ะ
อ๋อทุกตัวโอ้ก็ก็ก็
ต่อต่อกันไปเรื่อยๆประมาณ สามพัน ตัว
โอ้ก็โชคดีสิ
ยาวเลยนะคะ
ไปยี่สิบชนิดเนี่ยมันมันมาใส่อยู่ในไอ้คอลลาเจนหมด
ค่ะ ก็คือว่ามันก็แล้วแต่ว่าอะไรอะไรมากอะไรน้อยนะคะทีนี้กรดอะมิโนที่ของคอลลาเจนเนี่ยก็มีกรดอะมิโนอยู่ประมาณเนี่ยยี่สิบชนิดแล้วก็ใส่ลงมาหมด
อืม
แต่ว่าอะไรมีมากน้อยต่างกัน
อ่า
แล้วก็อาจจะ ถามว่ากรดอะมิโนจากคอลลาเจนเป็นส่วนเป็นอะไรนะคะเป็นแหล่งพลังเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีหรือเปล่า
ครับครับ
ก็ไม่ใช่นะคะ พูดถึงนะคะแต่ว่าอันนี้เราพูดทั่วไปก่อนว่าโปรตีนที่อยู่ในร่างกายเนี่ย มันมีอยู่หลายหลายร้อยชนิดนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักประมาณสักสี่กิโลได้
ครับ
คอลลาเจนนี่คิดเป็นโปรตีนประมาณหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดของร่างกาย
อืม
แสดงว่า มันมีเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็แต่ละสายนี่ประมาณสักหลายพันกรดอะมิโนรวมๆกันนะคะ น้ำหนักโมเลกุลก็สามร้อยกิโลดาลตันก็ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ
ครับ
แล้วก็พบอยู่ทั่วร่างกายเลย ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของโปรตีนทั้งหมดในร่างกายเนี่ย
ครับ
เป็นคอลลาเจนนะคะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยก็จะอยู่ในทั่วร่างกายไปหมดเลยนะคะ
ครับ
อวัยวะ ต่างๆ แล้วก็มีหน้าที่ให้ความแข็งแรง
อืม
เป็นโครงสร้าง
เอาละครับตอนนี้อยู่ทั่วร่างกายนะ
นะคะ ค่ะ
ให้ไปบอกก่อนเลยว่าไอ้คอลลาเจนนี่คือสารโปรตีน
ค่ะ
นะที่มารวมรวมตัวกัน
ที่ร่างกายสร้างขึ้น ร่างกายสร้างขึ้น
และร่างกายสร้างขึ้น
ค่ะจากการที่
ไม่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 ใช่ไม่ใช่เราไป
กินอ่า
ทานอาหารโปรตีน
คือเราเรารับทานอาหารโปรตีนใช่ไหมคะร่างกายเราก็สร้างขึ้นคอลลาเจนตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
เพื่อเป็นโครงสร้าง
ครับ
กระดูกฟัน ข้อต่อเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ ตา อวัยวะภายในต่างๆนะคะ เพราะว่าเป็นโครงสร้างทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่ภายนอกเซลล์ด้วยทำให้เราเป็นโครงสร้างแบบนี้
ครับ
บางคนเขาพูดว่าคล้ายๆกับจะเป็นกาวอะไรเกาะให้ร่างกายมันอยู่เป็นโครงสร้างรูปทรงอยู่ได้
อ่าเอาละครับ
นะคะ แล้วก็มันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะมีตั้งหนึ่งส่วนสี่เป็นโปรตีนทั่วๆไปที่ร่างกายสร้างมาตั้งแต่เด็กเลย
อ่า ถ้าถ้าไม่มีตัวนี้ร่างกายส่วนเซลล์นี่มันก็ไม่เชื่อมกัน
ค่ะ ไม่เชื่อมกันแตกสลายก็กระดูกก็ต่อกันเลย
อ่ามันก็จะแยกออกนะนะ ถือว่าตัวเชื่อมไหมเชื่อมเซลล์ร่างกายให้มันเหนียวให้มันแน่นกันเอาละครับอันนี้
ฮะกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ ให้มันเป็นรูปร่างของเราแสดงให้ความแข็งแรง
เอาละมีความจำเป็นแล้วนะมีความจำเป็นที่จะเชื่อมให้เซลล์ในร่างกายนะ
อ่านะคะ เชื่อมนู่นเชื่อมนี่แล้วก็
ให้อยู่เป็นรูปร่าง
อ่าอยู่ในกล้ามเนื้ออยู่ในผิวหนังที่ผิวหนังด้วยนะคะ
ครับเอาละครับตอนนี้ ผิวหนังด้วยนะผิวหนัง
อ่าผิวหนังก็เป็นทำให้ร่างกายเรามีผิวที่ดี
อ่าผิวหนัง
แข็งแรงยืดหยุ่น
ครับ
นะคะมีที่เล็บก็ทำให้เล็บมันเงางามดีเพราะว่าคอลลาเจนมีหลายแบบนะคะ
อืมอ่าทีนี้ผมผมผมถามนิดหนึ่งเพราะไอ้เล็บมันก็เป็นโปรตีนใช่ไหมมันก็ยืดมันมันมันก็ยืดหยุ่นใช่ไหม
อยู่ที่ตาด้วย ค่ะคอลลาเจน ค่ะมันก็ไม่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 ตายด้าน
ที่ อืมไอ้ผิวหนังเรานี่มันก็มันก็ไม่แข็งกระด้างพอเราหยิบก็บีบเข้าไปมันก็ยืดยืดหยุ่น
ค่ะ มี texture มีเนื้ออ่าเต่งตึงตั้งแต่เด็ก
อ่าละครับ ครับ ดังนั้นคอลลาเจนมีความ
ๆสำคัญ
สำคัญแล้วนะสำคัญแล้ว
ค่ะ ร่างกายสร้างขึ้นเอง
อืม
นะคะจากกรดอะมิโนที่เรารับประทานจากอาหาร
อืมอืม
นะคะแต่ว่าคอลลาเจนนี่ก็ร่างกายเราสร้างขึ้นเองนะคะขนาดใหญ่ทีนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะเป็นส่วนประกอบของผม
ครับ
ทำให้ผมเป็นเงางามนะผมไม่ไม่แห้งไม่เปราะง่ายนะคะเป็นส่วนประกอบของผิวพรรณที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ทำให้ผิวพรรณดูเต่งตึง
ครับ ครับ
มีความยืดหยุ่นนะคะไม่ไม่เหี่ยวย่นไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวคล้อยไม่แสกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่ทำให้คนเอาไปใช้ทำให้โปรโมทสินค้านะคะว่าทำให้ผิวพรรณเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นนะคะเพราะถ้าเกิดไม่มีคอลลาเจนแล้วก็จะเหี่ยวย่นนะคะส่วนมากแล้วคนแก่ๆคนอายุมากๆนะคะการสร้างคอลลาเจนของเราเนี่ยลดน้อยลง
ครับ อ่าครับ ครับเออ ครับ
นะคะผิวพรรณก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเหี่ยวย่น
เอาละครับอาจารย์กำลังจะพูดว่าไอ้คอลลาเจนเนี่ยมันเป็นทั้งอาหารเสริมมันเป็นทั้งเครื่องสำอางทีนี้พอเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยนะครับก็เริ่มมาเรื่องผิวพรรณละ ทีนี้คนคน
ค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าเออมันมันดีจริงหรือเปล่าอันนี้พูดทั่วๆไปก่อนว่า
อ่านะครับ
คอลลาเจนเนี่ยมันมีหลายหน้าที่นะคะไม่ใช่เพราะแค่พี่ผิวอย่างเดียวเพราะโปรตีนทั่วร่างกายเนี่ยผิวก็เป็นส่วนหนึ่งผิวหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนิดนึง
ครับ
blood vessel หลอดเลือดนะคะหลอ้ดเลือด
โอ เข้าไปข้างในแล้ว
ฮะหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดมันไม่เปราะง่ายมันยืดหยุ่นเวลาเราเวลาเรา
โอ้มีความ มีความสำคัญนี่ครับ
เวลาเรามีวิ่งเวิ้งอะไรเงี้ยหลอดเลือดมันก็จะยืดหยุ่นนะคะไม่ไม่ไม่เปราะไม่แตกข้อสำคัญคือว่าไอ้คอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของหลอดเลือดทำให้ไม่ไม่ไม่เปราะแตกง่าย
อืม อ่า
วิตามินซีนี่สำคัญมากช่วยสร้างคอลลาเจนอันนี้เป็นเป็นความจริงที่แท้เลยนะคะใครขาดวิตามินซีเนี่ยคอลลาเจนจะไม่สร้างอันนี้ชัดเจนนะคะแล้วก็วิตามินซีเราต้องกินจากอาหาร
โอ้ อ่า
จากข้างนอกเราสร้างเองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรก็แล้วแต่วิตามินซีนี่สำคัญมาก
ครับ ครับ
ท่านอาจารย์คงจะทราบว่าบางที blood vessel คนที่ขาดวิตามินซีเนี่ยเป็นโรค scurvy เลือดออกตามไรฟัน
อืม
นะคะก็เพราะว่า
อ่า
พวกพบในกาลาสีที่ว่าไปไม่ได้ไปไปที่เกาะ
อยู่ อยู่อยู่กลางทะเลนะ
อ่าแล้วก็ไม่ได้รับประทานอาหารไอ้ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว
เอ๊ะแต่ความจริงคนไทยเรารู้มาตั้งแต่แรกนะ
ใช่ค่ะ
ว่าให้กินส้มนะกินส้มนะเพราะว่าระวังเลือดออกตามไรฟันอ่า
ค่ะ ค่ะเพราะว่า blood vessel อันเนี้ย
ถ้าไม่กินนะ
ส่วนประกอบคอลลาเจนทำให้
อ่าแต่เราเราคนไทยเรารู้แหละ
เรารู้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเออคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบของของของหลอดเลือดนะ
เออ ไม่รู้รู้รู้แต่ว่า รู้แต่ว่าวิตามินซีก็คือจากจากส้ม
ฮ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นความรู้อันหนึ่งที่สำคัญมากนะคะซึ่งเราอยากจะให้ดูนะคะ
ครับ แม่ตรงนี้พูดมาทุก
หลอดเลือดแข็งแรงเลือดยืดหยุ่น หัวใจก็ยังมีนะคะคอลลาเจนทำให้มัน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 กล้ามเนื้อ
อืม ต่อไปนี้ต้องรณรงค์ให้คนกิน ส้มมากๆผลไม้
อ่านะคะผลไม้ส้ม
นะ ที่รสเปรี้ยวๆนะ
นะคะหัวใจมีกล้ามเนื้อหัวใจการทำงานคอลลาเจนก็จะมีส่วนคือมีส่วนทุกๆอวัยวะเลยนะ
อ่า ครับ
กระเพาะปัสสาวะเวลาเราจะปัสสาวะต้องมีการบีบตัวของกล้ามเนื้อนะคะใครปัสสาวะกระปริดกระปรอยอะไรพวกนี้คนสูงอายุเนี่ย
ครับ
ก็คอลลาเจนก็มีส่วนเหมือนกันก็คือว่าเป็นส่วนประกอบทั่วร่างกายเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อ nails นะคะเล็บนะคะ joint นี่ที่เล่าให้ฟังนะคะพวกเป็นข้อต่อเชื่อมประสานงานกันนะคะเพราะกระดูกแต่ละแต่ละแต่ละส่วนของเราเนี่ย
อืม ก็ต่อมันจะมีเอ็นยืด
มี เอ็น ไอ้นี่คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบของ
นะยืดนะ
เอ็นข้อต่อ
ครับ
ligament เชื่อมนะคะแม้กระทั่งกระดูกสันหลัง
อืม อืม
ของเราเนี่ยก็เป็นประกอบเป็นชิ้นๆเป็นเป็นกระดูกนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนประกอบทำให้มันมีการเคลื่อนไหวง่าย
ครับ
flexibility มีสารหล่อลื่นทำให้เราเคลื่อนไหวสะดวกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเราอายุมากๆเนี่ยไอ้พวกคอลลาเจนมันจะมีอย่างอื่นด้วยนะคะนอกจากคอลลาเจนแล้วก็จะมีพวก chondroitin sulfate glucosamine sulfate อะไรพวกนี้นะคะซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดกันแต่ว่าคอลลาเจนในส่วนประกอบสำคัญนี่ถ้าเกิดว่าเราอายุมากๆเนี่ยแก่ๆแก่ๆนี่เป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะขออนุญาต
ครับ อืมมันก็เลี่ยงไม่ได้นะเออ
สูงวัยนะคะสูงวัยเนี่ยก็คอลลาเจนสร้างน้อยลง
ต้องต้อง ต้องต้องยอมรับต้องยอมรับว่าเรื่องสูงวัยนะ
นะคะ จอยจอยต่างๆเนี่ยไอ้พวกคอลลาเจนน้อยๆแล้วก็มีสารอื่นๆด้วยนะคะพวกพวก
ครับ
chondroitin sulfate พวก hyaluronate เนี่ยมันก็ทำให้หล่อลื่นได้น้อยลงข้อเคอมันก็จะติดขัด
ครับ
เราจะเกิดมีอาการปวดกล้ามเนื้อข้อปวดข้อปวดเข่านะคะ
ครับ
ปวดหลังเพราะว่าหลังนี่ก็กระดูกสันหลังนี่ก็มีคอลลาเจนช่วยเชื่อมในเรื่องของความแข็งแรงด้วย
ก็ว่าอาจารย์
นะคะ
อาจารย์ก็บอกแล้วว่าทุกส่วนของร่างกายเนี่ยตรงไหนจะมีมีโปรตีนเมื่อไหร่นะนะ
ทุกส่วนเลยนะคะ ค่ะ
มันมันก็องค์ประกอบไปหมดแหละนะครับ
ค่ะ muscle นะคะกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อนะคะอันนี้ก็เลยว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะอันนี้ก็ดูให้เรื่องดูกระดูกเท้านะคะ
ครับ ครับ ครับ
ข้อตรงข้อต่อนี่คอลลาเจนมีหมดเลยนะคะแล้วนี่ที่ที่ผิวนะคะก็จะมีคอลลาเจนอยู่ในชั้นของ dermis นะคะผิวชั้นในนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นโครงสร้างของคอลลาเจนที่เล่าให้ฟังว่ามันค่อนข้างจะสร้างลำบากนะคะแล้วก็เป็นโมเลกุลที่ใหญ่นะคะอันนี้ก็ให้ดูว่ากรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิดเนี่ยที่มันประกอบเป็นคอลลาเจนมีอะไรบ้างนะคะแต่ที่สำคัญคือกรดอะมิโนของของคอลลาเจนเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นสายยาวๆนะคะสายหนึ่งก็ประมาณสัก
ครับ
เอ่อเท่าไหร่ดีฮะหลายพันกรดอะมิโน
อ่า
เชื่อมกันเป็นสายยาวแล้วก็แต่ละสายก็สามสายมาเชื่อมกันเป็นดับเป็น triple helix นะคะเป็นเกลียวนะคะ
อืม
เหมือนกับเชือกเนี่ยค่ะ นะคะเชือกเชือกก็เป็นเส้นแต่ละเส้นก็เป็นคอลลาเจนแล้วก็มาบิดเป็นเกลียวแล้วก็มาประสานงานกันแล้วก็เชื่อมกัน
อ่ามองดูเป็นเชือกอะนะ เชือก ครับ
ทำให้มันแข็งแรงเป็นโครงสร้างคล้ายๆกับเป็นเชือกทำให้ทำให้ทำให้โครงสร้างแข็งแรงนะคะ
ครับ ทีนี้จะเชื่อมกันมากน้อยประการใดก็อยู่
ก็มันแข็งแรงมากนะคะแข็งแรงเชื่อมขนาดที่ว่า
ครับก็อยู่ที่
มันมันเป็นส่วนประกอบของวาล์ว
อ่า
หัวใจด้วยซ้ำไปนะคะทำให้กั้นระหว่างหัวใจชั้นบนกับชั้นล่างไม่ให้มันเลือดมันผสมกันเนี่ย
อ่า
คอลลาเจนก็เป็นส่วนประกอบสำคัญ ทีนี้คอลลาเจนก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะน้ำหนักโมเลกุลก็ใหญ่ๆมากทีเดียวนะคะสามพันสามแสนกิโลดา
อย่างอย่างนี้เดี๋ยวเขาถือว่าเป็นเชนลูกโซ่หรือว่ามันเป็นเกลียว
สามแสนดาลตัน หากเป็นเกลียวแล้วก็เป็นเกลียวแล้วก็ประสานงานกันเดี๋ยวจะมีโครงสร้างให้ต่อไปนะคะ
เกลียวมากกว่า ครับ
อันนี้ก็เริ่มแรกนะคะว่าเป็นเกลียวนะคะเวลาจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็สร้างเป็นแต่ละสายแล้วมันก็บิดเป็นเกลียวแล้วก็จะมีการตัดมันแล้วก็มาเชื่อมกันอีกทีด้วย cross link ด้วยวิธีปฏิกิริยาที่เราจะเชื่อมแต่ละสายแต่ละสายเนี่ยให้มันมีแรงมากขึ้นเพื่อจะเพื่อจะทำให้มันแข็งแรง
ถามว่าถามว่าเมื่ออายุมากๆขึ้นไอ้เจ้าสายเกลียวต่างๆที่เหล่านี้นะ
ค่ะ
มันจะเหนียวขึ้นกว่าเริ่มใหม่ๆไหม
ไม่ มันจะสร้างน้อยลงค่ะคือคอลลาเจนพวกนี้เวลาสร้างแล้วมันก็ถูกสลายไปแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ถูกไหมฮะแต่ตอนเราเด็กๆเนี่ยเราจะสร้างขึ้นมามากกว่าการสลาย
นะ ครับ
นะคะแต่พอเราอายุมากๆขึ้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้สร้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเกลียวต่างๆพวกนี้พวกพวกคอลลาเจนพวกนี้ที่เป็นเนี่ยมามามาเชื่อมต่อกันด้วยปฏิกิริยาหลายสิบปฏิกิริยา ไม่ใช่ว่ากรดอะมิโนกินกรดอะมิโนอย่างเดียวเราจะได้คอลลาเจนนะคะเพราะฉะนั้นคอลลาเจนที่ต้องสร้างมาจาก อะไรดีฮะปฏิกิริยาหลายสิบปฏิกิริยานะคะมีเอนไซม์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่สร้างไม่ใช่ง่ายๆนะร่างกายต้องมีกลไกในการช่วยควบคุม
ครับ ครับ มีเอนไซม์มีเอนไซม์ชนิดต่างๆมีวิตามินซีนะครับ
มีอะไรเยอะมากทีเดียวนะคะสามสิบกว่า
มีโปรตีนอะมิโนครับ
reaction เลยนะคะก็ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างนะอายุเป็นปัจจัยสำคัญนะคะยังเด็กๆอยู่จะเห็นว่าผิวพรรณเราจะสดใสตาใส
ครับ ครับ
ผิวพรรณดีมากผมเผมเป็นเปล่งประกายพอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยตาเราก็จะไม่ค่อยใสละ ผิวหนังเราก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะเริ่มมีรอยย่นเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันน้อยลง
ครับ ครับ
นะคะแล้วฮอร์โมนต่างๆก็น้อยนะคะ
ครับ
พอเราอายุน้อยมากขึ้นก็ฮอร์โมนก็น้อยลงนะคะภาวะร่างกายแล้วก็อาจจะมีการทำงานที่เสื่อมถอยอะไรพวกนี้ก็เป็นตามสภาพเพราะฉะนั้นเราจะจะสังเกตดูว่าเด็กๆจะดี
ครับ
พอเราแก่ๆแล้วอายุมากๆขึ้นแล้วมันก็จะน้อยลงนะคะทำให้เรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อต่อการปวดเมื่อยหลัง
น้อยลง ไม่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 ดีไปเสียทุกอย่างเออไม่ดีไปเสียทุกอย่างใช่นะ
ไม่ดีไปหมดทุกอย่างนะคะเป็นธรรมชาตินะคะแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าการจะสร้างคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายสิบปฏิกิริยา
ครับ ครับ
แล้วก็วุ่นวายพอสมควรนะคะเห็นนั่นเห็นท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่ามีการสร้างเป็นสายนะคะพอสร้างแล้วก็จะมีการตัดแล้วก็มาเชื่อมกันใหม่พันกันสามเส้นนะคะเสร็จแล้วแต่ละเส้นเล็กๆก็จะมา cross link กัน แล้วก็อยู่กันเป็นเส้นให้เราเห็นเป็นเส้นเชือกอันนี้ เส้นเชือกอันนี้ก็มีคอลลาเจนหลายหลายพันโมเลกุลเป็นสายๆเชื่อมกันเหมือนกับเป็นเชือกใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือโมเลกุลของคอลลาเจนนะคะอันนี้ท่านผู้ฟังก็ต้องดูไว้ว่าเป็นโมเลกุลใหญ่ๆนะคะอันนี้ก็ให้ดูว่าแต่ละเส้นแต่ละเส้นที่มันเป็นเชื่อมกันเยอะๆเนี่ยมันจะมามามา
ครับ
cross link แบบว่าเชื่อมด้วยความแข็งแรงด้วยพันธะที่แข็งแรงมาก
อ่า
นะคะ
มันสานไปสานมามันมันก็เหมือนกับไอ้ของธรรมดาเอ่อเราอะนะ
ทำให้ ใช่
ถ้าเราเหมือนบ้านเราเนี่ยถ้ามีสานกันไปสานกันมาเหมือนขัดแตะนะ
เมช
รู้จักขัดแตะไหม
ค่ะ
ไอ้พวกไม้ไผ่มาสานกันไปสานกันมาก็เลยทำให้ไอ้ไอ้แผงไม้ไผ่มันแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะมองดูคล้ายๆว่าน่าจะเป็นเป็นแบบนั้นนะนะ
ค่ะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะแต่ว่าการจะสานขึ้นมานี่ก็ต้องอาศัยปฏิกิริยาหลายอย่าง
อืม
กว่าจะเป็นโครงสร้างของคอลลาเจนได้
ครับ
นะคะ
อ่าครับ
ไม่ใช่ว่าแล้วก็เป็นโมเลกุลที่ใหญ่ นะยาวๆสามแสนโมเลกุลนะคะอันนี้ก็ให้ดูความความความสามารถของมันในการที่จะแข็งแรงนะคะ นะคะ
สามแสนโมเลกุลนี้ในร่างกายหรือ
ค่ะ ในในร่างกายที่เราสร้างขึ้นมาสามแสนประมาณกิโลสามแสนดาลตันนะคะมีประมาณสามพันประมาณสามพันกรดอะมิโน
อืม มา มาสามพัน
นะคะมันก็ใหญ่พอสมควรทีเดียว
ครับมานะครับครับ
นะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้ก็ เป็นเป็นหน้าที่ของร่างกายที่จะสร้างนะ
ทีนี้ผมถามอาจารย์ละนะครับความสำคัญมองเห็นลางๆไม่ใช่ลางๆเริ่มเริ่มมองเห็นเริ่มชัดแล้วนะชัดเจนนะ
ชัดเจนละ ค่ะ
ทีนี้คอลลาเจน ร่างกายเราเนี่ย มันจะต้องกินอาหารแน่แหละ
ค่ะจากอาหาร
เราถ้าไม่กินอาหารมันจะสร้างไม่ได้ ถ้าถามว่าอาหารที่จะมาสร้างคอลลาเจนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็คือกรดอะมิโน
กรดอะมิโนที่กรดอะมิโนที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
โดยมากอาจารย์ต้องอธิบายฟังว่า เราได้มาจาก เนื้อหรือจาก
ค่ะเนื้อสัตว์ไข่นม
ไข่นมอะไรต่างๆแล้ว
ที่เราเรียนหนังสือกันมานะคะ
นะฮะนะครับ หมายว่าแหล่งโปรตีนทั้งหลาย
ค่ะใช่
เหล่านั้นน่ะเรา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 ขาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นหมายความว่าเอาไข่ คนชอบกินไข่
ค่ะ ค่ะ
นะไข่ก็ช่วยได้
ค่ะ
อาอาจารย์ช่วยบอกบอกเลยว่าอาหารอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วกรดอะมิโนที่เรารับทานจากอาหารเนี่ยนะก็เป็นเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ช่วยทำให้การสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กๆแล้วก็ทานไข่นมปกติร่างกายเราก็สวยงามถูกไหมฮะพอเราอายุมากๆขึ้นแล้วการสร้างคอลลาเจนน้อยลงเนี่ยพอเราก็ทานโปรตีนเหมือนเดิมแต่มันก็จะไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นไปแล้วนะคะเนื่องจากว่าปัจจัยของอายุฮอร์โมนต่างๆถึงแม้ว่าจะรับประทานโปรตีนไข่นมเหมือนเดิมก็ตาม
ครับ ครับ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสภาวะของร่างกายที่ไม่สามารถที่จะฝืนธรรมชาติได้นะคะ
อ่า
ทีนี้ คอลลาเจนเนี่ยที่เล่าให้ฟังว่ามีกรดอะมิโนต่อกันเป็นสายยาวแต่ว่าคอลลาเจนจะมีกรดอะมิโนที่พิเศษกว่าตัวอื่นนิดนึงก็คือมีโพลีนเยอะหน่อยนะคะมีไลซีนเยอะหน่อยนะคะมีไกลซีนเยอะหน่อย
แต่นั่นคือ คือคือ
คือส่วนประกอบของมัน
ชนิดของของอ่ากรดอะมิโนอ่าไลซีน
กรดอะมิโนค่ะ ส่วนประกอบของมันนี่สาเหตุที่ฉันต้องพูด
ครับ
แบบนี้ ก็เพราะว่าเออบางทีจะมีการโฆษณานะคะว่าคอลลาเจนนี้เป็นอย่างไรนะคะก็จะมีโพลีนเยอะหน่อยนะคะมีไลซีน
ครับ
มากหน่อยนะคะในคอลลาเจนทีนี้ถามบอกว่า ถามบอกว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กๆเรากินโปรตีนไข่นมสัตว์ก็สร้างคอลลาเจนได้แล้ว
ผมเติมอีกคำหนึ่งจะผิดไหมว่าไข่นมเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ถั่ว
พืชเพราะพืชเพราะว่า
ค่ะ
ผมไปอินเดียมา เขาไม่กินเนื้อเลยนะ
ค่ะ
เขากินถั่วทั้งนั้นเลยถั่วนานาชนิดถั่วลิสงถั่วเหลืองถั่ว
ค่ะ ค่ะ
อะไรล่ะถั่ว มะแฮะนะครับถั่วถั่วแต่ดูใบหน้าใบตาเขาสดใสนะ
ค่ะ ก็ใช้ได้ ค่ะ
สดใสนะ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนกินมังสวิรัติก็ได้โปรตีนครบถ้วน
จ้ะ
นะคะเพียงแต่ว่าต้องกินหลากหลายหน่อยนะคะกรดอะมิโนเพราะว่ากรดอะมิโนจากพืชเนี่ยจะดีเท่าเท่าจากไข่นมไม่ได้นะคะ
จ้ะมัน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 ขาดบางตัวไปหรือ
อันนี้ต้องรับทราบไว้ ขาด essential amino acid บางตัวไป
อ่าบางตัวไปนะ
นะคะ เช่นเช่นข้าวอาจจะขาดไลซีน
จ้ะ อ่า
นะคะข้าวโพดอาจจะขาดทริปโตแฟนอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องกินหลากหลายเราต้องกินเยอะหน่อยอันนั้นเรื่องโปรตีนนะคะแต่ว่า
อ่า แต่ว่าโปรตีนจากเนื้อเนี่ยมันครบไหม
ค่ะไข่ไข่ดีที่สุด
ไข่ไข่ดีที่สุดนะเอา
ค่ะ ไข่ก็ครบนมก็ครบนะคะ
โอ้ฝากกินด้วยครับกินไข่นะครับราคาไม่แพงนะครับไข่เป็ดไข่ไก่นะครับบ้านเราราคาไม่แพง
<laughs> ราคาไม่แพงนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่า
อ่าก็ก็บ้านเราก็มีมีไข่เป็นตัวหลักแล้วนะ
ค่ะ
นมพอมีมีบ้างแต่ก็ไม่มาก
ค่ะ
ไม่มากนะเนื้อเอาโอเคเรามีเนื้อปลาเนื้อหมู
ค่ะอันนี้ก็
เนื้อเป็ดเนื้อไก่
อันนี้ก็พอช่วยได้บ้างก็พอช่วยได้เลยนะคะทีนี้ตอนนี้ก็มีอาหารเสริมแล้ว
อ่า อ่านะครับ เอาเลยครับ
อ้าวเอาอาหารเสริมผสมคอลลาเจนล่ะ
เอาเอา
ก็ให้คอลลาเจนไปเลย
ครับ ถ้าถามอาจารย์ไว้ก่อนนะว่ากินไข่กันแล้วกินนมกันแล้วกินเนื้อกันแล้วกินพืชที่เป็นโปรตีนกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เหล่านี้ มันพอไหม
พอค่ะ
อ่ามันพอแล้วไป มาเสริมทำไม
ก็ก็ถึงบอกนะคะว่า
เลย ครับ
ว่า มันเป็นการอะไรฮะ ร่างกายสร้างน้อยลง ถูกไหมฮะคอลลาเจนแล้วก็ต้องสร้างหลายๆปฏิกิริยามากกรดอะมิโนนี่เป็น factor factor หนึ่งเป็นปัจจัยอันหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วเราก็รับประทานอาหารโปรตีนที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็พอเพียงแล้ว นะคะทำไมถึงจะต้องมารับประทานอาหารเสริมที่มีคอลลาเจนด้วย
ครับ
แล้วมันกินเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นคอลลาเจนจริงหรือเปล่า
ครับ
นะคะเราต้องมาพูดกันครั้งหน้ามั้ยหรือว่าพูดไปเลยเหลืออีกกี่นาทีคะ
อ่าครับตอนนี้นะครับก็ใกล้หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับช่วงแรก
ค่ะก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาพูดไปว่าอาหารเสริมที่ใส่คอลลาเจนเนี่ยจำเป็นหรือเปล่า
ครับ ครับครับเอาละครับตรงนี้เรารู้แนวแล้วนะคอลลาเจนคืออะไรคือสารโปรตีนนานาชนิดที่ว่าเนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ไปช่วยอยู่ที่ไหนนะ
กรดอะมิโน อยู่ที่ไหนบ้างมีขนาดใหญ่สร้างลำบาก
นะฮะไป มีประโยชน์อย่างไรนะ
ค่ะ
รู้แล้วอาหารต่างๆไม่ว่าไข่เนื้อนม
ค่ะ
พืชที่มีโปรตีน
ค่ะ
นี่คือแหล่งใหญ่ๆ
ค่ะ
ต่อไปก็จะต้องมาคุยในภาคที่สองว่าแล้วเราจำเป็นไหม ที่จะต้องมากินคอลลาเจนเสริมลงไป
ต้อง สม คอลลาเจนเลยนะคะว่ากินคอลลาเจนแล้วจะเป็นคอลลาเจนไหม
เสริม อ่า อ่าเป็นเรื่องใหม่นะฉะนั้นติดตามในตอนที่สองต่อไปช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ
ในร่างกาย สวัสดีค่ะ